ขายจะขายห้าตัว หนึ่งแสนสองหมื่นบาทเนาะเหมายกแพ็คจ้า ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งนะจ๊ะ ต่อรองได้คุยกันได้ ตัวที่หนึ่งเดี๋ยวเดินให้ดูรอบๆ ตัวนี้ไม่ขายเนี่ยตัวเนี้ย นี่ จับได้ต้องได้ นี่ตัวที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูตัวที่สองกัน นี่ตัวที่สองจ้านี่ ตัวที่หนึ่ง นี่ตัวที่สอง นี่ เดินให้ดูรอบๆ นี่ นี่ตัวที่สามนะจ๊ะนี่ นี่ตัวที่สาม เราเหมาแพ็คเลยนะจ๊ะ นี่ ตัวที่สามตัวที่สาม สนใจ คุยกันได้จ้ะคุยกันได้ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่สี่กัน มาดูตัวที่สี่กันจ้านี่ตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่นี่ตัวที่สี่ เอ้ยไม่ใช่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวผู้แล้วจ้าเนี่ยนี่ตัวผู้นี่ นี่ตัวนี้ตัวที่สี่ นี่ นี่พอ ตัวที่สี่ตัวที่สี่ มันจะเป็นแตงว่าผู้น้อยจ้ะ เดี๋ยวห้องเบิ่งตัวที่หากัน วันนั้นน้ำก้นหมูป่ะ มันจะมีออกแต่สีนวลๆเบิดจ้ะสีเดียวกันเบิดเลย เดี๋ยว จะลงรูป ให้เบิ่งอีกทีหนึ่งจ้ะนี่ นี่นี่นี่ นี่ ตัวที่ห้า มีแต่ว่าผู้น้อยจ้ะเดี๋ยวจะลงรูปให้เบิ่งเนาะผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้จ้ะราคา ต่อรองได้นะจ้ะ ต่อรองได้เนาะ ใครสนใจก็มาเบิ่งได้จ้ะอยู่อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ อำเภอเนินสง่า ตำบลหนองฉิมเนาะจ้ะเนาะ บ้านหนองฉิมตำบลหนองฉิมอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะจ้ะ จังใดก็กิ่งกลางมาคุยกันได้จ้ะต่อรองกันได้เนาะลองโทรมาสอบถามเบิ่งจ้ะ